วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศยามเช้านะคะ บรรยากาศยามเช้าฝนตกนะคะทุกคน ฝนตก เมื่อคืนนี้ฝนตกแรงมาก ทั้งพายุ ทั้งลม ทั้งฝน ทั้งฟ้าร้องนะคะทุกคน ฝนตกแรงมากเลยจ้ะทุกคน วันนี้แม่ประนอมพาเพื่อนๆมาชมดอกไม้ ดอกมะลิแสนสวยจ้ะ มีหลายอย่างให้จะพาเพื่อนๆมาชมนะคะ วันนี้ ดอกมะลิสวยมากเลยจ้ะทุกคน มีน้ำ อยู่บน เอ่อ กิ่งของดอกมะลินะคะทุกคน นี่ค่ะ น้ำเขาอยู่บนกิ่งเลยนะคะ สวยงามมากเลยจ้ะทุกคน อันนี้ก็เป็นนา เอ่อ ก็อีกต้นหนึ่งนะคะ ที่มี น้ำ ค้างอยู่บนต้นไม้นะคะ ฝนตกเมื่อคืนนี้ค่ะ อ่า แม่ประนอมจะพาเพื่อนๆมาชมนะคะ หลายอย่างนะคะ อยู่ที่ สวนนะคะทุกคน อ่า เราจะพากันไปดูอีกที่ อีกอันหนึ่งนะคะ ดอกมะลิแสนสวยจ้า ดอกมะลิแสนสวย สวยไหมคะทุกคน สวยไหมคะ มีน้ำอยู่บน อ่า ใบของดอกมะลินะคะ สวยงามมากเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ไม่มีดอกนะคะ เพราะว่าดอกมันหมดแล้ว เราจะพามาดูชมสวนดอกไม้ ดอกไม้ค่ะ เนี่ยค่ะ สวยงามไหมคะ พามาชมนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศ ยามเช้าร่มรื่น สดชื่นแจ่มใสจ้ะ สงสัยวันนี้อากาศจะไม่ร้อนเหมือนเดิมนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ เรามาอีกมุมหนึ่งค่ะทุกคน มาอีกมุมหนึ่งเราก็มาดู มะม่วงหาวมะนาวโฮ ผลไม้ตามฤดูกาล ผลไม้ของไทยที่มีรสเปรี้ยวค่ะ รสเปรี้ยว พอ พอสุกออกค้ำๆก็จะมีรสหวานนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ กินกับพริกเกลือ ทำพริกเกลืออร่อยๆ มาจิ้มกับก็อร่อยนะคะ ใส่ปลาร้าหน่อย อร่อยถึงใจ นี่ค่ะ ลูกกำลังดกเลยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ พาเพื่อนๆมาชมนะคะ นี่ค่ะเนี่ย สวยไหมคะ น้ำคะ น้ำที่ฝนตกเมื่อคืนนี้ค่ะ ค้างอยู่บน อ่า ลูกของ มะม่วงหาวมะนาวโห่จ้ะทุกคน อ่า เนี่ยเราจะพามาชมกันนะคะ สวยงามไหมเอ่ย บรรยากาศยามเช้าๆจ้าทุกคน นี่ค่ะ เราจะพามาดูกันนะคะ ดกมากเลยจ้ะทุกคน นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ดกมากเลย ลูกสวย มีน้ำค้างอยู่บนยอดค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยมือ มือเปียกเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ สวยงามไหมจ๊ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ทำพริกเกลืออร่อยมากเลยค่ะ อ่า ผลไม้ไทยที่มีรสเปรี้ยว แล้วก็ทำพริกเกลือ จิ้มกับก็อร่อยมากเลยจ้ะทุกคน นี่ค่ะ พาเพื่อนๆมาชมนะคะ ลูกกำลังดกค่ะ แต่ว่าถ้าต้องรอให้มันสุกแดงกว่านี้หน่อยนะคะ ทุกคนให้มันมีสีแดงทั่วทุก ทั่วทุก อ่า ของเขานะคะ ทั่วทุกเม็ดของเขาเนี่ยค่ะ ให้มีสีแดงทั่วไปหมด เขาก็จะมีความอร่อย ความกลม ความกรอบในตัวของเขานะคะ ทุกคน นี่แหละค่ะ พาเพื่อนๆมาชมนะคะ เนี่ยค่ะ กำลังขึ้นสวยงามมากเลยค่ะ กำลังลูกดกเลยค่ะ ตัว ตัวนี้ก็กำลังจะเป็นลูกเล็กๆขาวๆค่ะ ยังไม่โตกันนะคะ ก็เราจะมารอบหน้าเราจะมาอัปเดตความสุข ความสุกงอมของเขานะคะ ทุกคน นี่แหละค่ะ พาเพื่อนๆมาชมนะคะ อันนี้ให้ดูคน ให้ดูคนถ่ายทำก่อนนะคะ ผลไม้ตามฤดูกาลค่ะ รสเปรี้ยวค่ะทุกคน อ่า คนถ่ายทำไม่เปรี้ยวนะคะ น่ารักค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีจ้า